สวัสดีคุณนกนะครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
คุณนกอยู่แคนาดานะครับ
นก โคราชนะพี่ ค่ะโคราชค่ะ
ช่องผมนี่ใครขึ้นมาเล่านี่ผมจะขออนุญาตลิขสิทธิ์ในการไปเผยแพร่เป็นวิทยาทานให้คนได้ฟังต่อไปในสื่อต่างๆได้นะครับผม
ได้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 ชอบชอบสามียิ่งว่านกว่าอยู่
อ่ะเชิญเล่าเลยครับ
อ๋อไม่ต้องกลัวว่าใครว่าบ้านค่ะ
เคย
ตอนแรกเลยครั้งแรกเลยในชีวิตเลย
อืม
นกอายุประมาณ6-7 ขวบได้มั้งคะ
จะเปิดกล้องขึ้นมาไหมจะปรากฏตัวไหม
นก บ้านย่า ค่ะ
จะเปิดกล้องใหญ่ๆขึ้นมาไหม
เปิดหน้ากล้องนะคะ
เปิดยังไงนกเปิดไม่เป็นน่ะ
แตะที่คำว่าวิดีโอครับ
คุณไปแตะตรงโปรไฟล์ค่ะแล้วก็แตะตรงกล้อง
โอ้ของนกมันไม่โชว์อ่ะพี่
สัญลักษณ์วิดีโอ
ต้องแตะโปรไฟล์ก่อนค่ะ
เห็นนกแล้วจะบอกว่าสวยนะ ไม่เห็นนะในนี้มันไม่มีมีแต่ไมค์
มีค่ะ ถ้าคุณแตะตรงโปรไฟล์คุณตรงกลาง
ตรงไหนนะ
ที่ห้อยยุทธอยู่เนี่ย
มันเขียน
ตรงกลางเลยแตะตรงกลาง
เนาะ บุคคล
แตะไปตรงกลางก่อนค่ะ
แตะตรงช่องสี่เหลี่ยมนะครับ
แก้ไขไม่มีอะพี่ สี่เหลี่ยมเหรอ
ไม่
ไม่มีอะพี่
สี่เหลี่ยมตรงกลาง
เอาฟังเสียงนกดีกว่าเดี๋ยววันหลังค่อยโชว์หน้า
ครับ อ่ะ
ฟัง
เล่าเลย
มันหลายเรื่องมากอึดอั้นตันใจ
เชิญเลยให้เล่าได้เต็มที่เลยครับ
อ๋อเราจะพากันสยองก็แล้วกันเอาอย่างนี้นะพี่เริ่มแรกเลยสักประมาณ7-8 ขวบ
อือฮึ
6-7นั่นได้เลย ย่านกอ่ะอยู่อุบลราชธานี อุบลเขื่องใน
อ๋อค่ะ
อำเภอเขื่องในจำไม่ได้เออใช่ใช่ใช่
ครับ
อำเภอเขื่องในบ้านย่าบ้านไม้สองชั้นเริ่มแล้วมันจะมีต้นสักอยู่นะเริ่ม แล้วข้ามถนนไปหน่อยครั้ง เป็นบ้านอา ขนมจีน ทำขนมจีนแล้วที่ นี่อาผู้หญิงอาผู้ชายลูกแกก็อยู่ ก็พากันไปทำนกจากโคราชแม่พ่อพี่น้องทุกคนพากันไป แล้วก็ไปช่วยแต่พักบ้านย่าแต่ข้ามไปทำขนมจีนช่วยกัน แล้วก็พี่สาวก็ถือไอ้ปั้น แป้งที่ทำขนมจีนเดินเล่นจะกลับบ้านแล้วนกง่วงนอน
อือฮึ
อ่ะหน่อยพากลับหน่อยสิ ก็ข้ามถนนมา เราไม่รู้ใครสินะ นั่งอยู่ตรงแค่ตั้งใต้ต้นไม้ นกก็ถามว่าหน่อยหน่อย ใช่ตาเปล่าวะย่าเอ๊ะวะ อีห่ารู้อีห่ามึง เป็นบ้าแต่ปู่ตายตั้งนานแล้ว
อืม
มึงหมดว่ะ เจอผีแท้ พากันวิ่งเข้าบ้าน อยาก ตึงเป็นไรจอย ชื่อนกย่าจะเรียกชื่อจอย จอยหน่อยเป็นหยัง เป็นไร ปู่ ทำยืนแล้วก็ยิ้ม โอ้ห่มผ้าคลุมปก เช้ามาย่าก็พาทำบุญตักบาตร ให้ปู่ไปเจอจริงๆนะ
อืม
พี่สาว
อืม
จับไข้เลยพี่สาวห่มผ้าคลุมใหม่ลงแต่นกหมายกลัว
อืม ครับ
แล้วเล่าเรื่องต่อไปอันจบ
อืม
เรื่องเด็ก นกมาทำงาน อยู่กรุงเทพ
ครับ
มาเรียนหนังสือทำงานด้วยอยู่การท่าเรือ แล้วก็มาพัก เช่าหอพักเช่าบ้านพักอ่ะ
อืม
บ้านหนึ่งของดารานักร้องชื่อดัง มาเช่าแต่ตรงนั้นก็เฮี้ยนเหมือนกัน
อืม
แต่นกก็ไม่กลัว
อืม ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเขานะครับผม
เพราะนกถือว่าไม่กลัว
ครับ
ไม่เอ่ยไม่เอ่ยค่ะ นกก็ไปเช่าป้าเขาบอกคุณนก คุณนกขึ้นไปพักชั้น3นะห้องนั้นนะบรรยากาศดี
ครับผม
โล่ง นกบอกโอเคนกจัด ก็มีพร้อมเสร็จ นกเป็นคนชอบโยนเป็ด โยนบัว สุขุมวิทนกชอบไปเลิกงาน
อืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอบคุณของอาหารสุกี้ยากี้หม้อไฟจากคุณกัลยามากเลยครับผม
นกจะไป
ขอให้เจริญเจริญอุดมสมบูรณ์มีอาหารอิ่มอ้วนกิน
โอ้ได้กินจะ ช่วย
ตลอดไปสมบูรณ์พูนสุขครับผมมีโชคมีลาภรวยๆครับ อ่ะเราต่อได้เลยครับ
รวยทั้งคนให้คนละ แต่นกชอบไปโยนทุกวันศุกร์บ่าย 3 โมงนกจะกลับบ้านประมาณ 6 ทุ่ม พอมันเกมละ100ไง
ครับ
นกก็กลับ ก็โอเคเหมือนเปิดประตูแล้วก็เดินเข้าเหมือนคนเดินตามแห่
อืม
มาเหอะไม่กลัวหรอกผี